สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก นะครับพร้อมทั้งทีมงานสิงห์บรรทุก สุขุสุขนเลยนะครับ พบปะกันเช่นเคยครับกับผมสร้างนึกละเอียดนะครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุกรถหกล้อนะครับบ่ว่าสิเป็นหกล้อคอก หกล้อเคนหกล้อดำนะครับ รวมทั้งบีกับดำกับมีน้ำนะครับ กับช่วงสายๆนะครับของวันที่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับ ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วนะครับ มื้อนี้นะครับมื้อนี้ผมก็มีรถมา แนะนำ ทุกท่านเช่นเคยนะครับโอ้จากย้อนแสงเนี่ยนะครับแดดแห้งครับ มื้อนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรง ปีสี่สามนะครับ จดทะเบียนปีสี่สามนะครับ เครื่องดี ขับซี่งาม เฟืองท้าย เอฟ นะครับเฟืองท้าย เอฟ หน้า เอฟ หลัง เอฟ นะครับเบรกลม กระทะบรรทุกยางเรเดียนหกเซนนะครับ พร้อมแอร์ เป็นกระบะเหล็กนะครับเป็นกระบะเหล็กคอกเหล็กยาวห้าเมตรนะครับ เป็นกระบะเหล็กคอกเหล็กยาวห้าเมตร พร้อมใส่งานงามๆสวยๆเลย นะครับ สำหรับรถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ผมได้ตั้งราคาไว้อยู่ที่ สามแสน สามหมื่นบาทนะครับ สามแสนสามหมื่นบาทสำหรับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรง ปีสี่สามนะครับยาวห้าเมตรกระบะเหล็กคอกเหล็ก เครื่องดีครับสีสวย หน้า F หลัง F นะครับ สามแสนสามหมื่นบาทนะครับ เดี๋ยวเขาเข้ามาเข้าไปเบิ้งรายละเอียดโดยร่วมกันนะครับโอ้สวยๆเลย ภาพนี้สวยมากเลยนะครับ สวยงามมากสียังยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับสียังเป็นสีเดิมอยู่ โอ้ลมแห้งสัน สียังเป็นสีเดิมนะครับบ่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 ได้เก็บสีนะครับ ผมเอามามันมันบ่มีหมวกกับบ่มีกระจังหน้านะครับผมเพิ่งมาใส่เสร็จเมื่อกี้นี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วรอเลยนะครับเดี๋ยวมาเข้าไปเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกันนะครับ เบิ่งสภาพภายในกันก่อนเลยนะครับ นี่นี่คือสภาพภายใน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าสวยมาก กับมีบัวขาด <laughs> นะครับมีบัวขาด เป็นกระทะบรรทุกแล้วนะครับเป็นกระทะบรรทุกแล้วยางแปดสองห้า ยางแปดสองห้าเรเดียนหกเส้นนะครับ ยางดี เอ่อเลื่อนไม้เลื่อนไม้กับมีเข็มไม้นะครับที่ว่าขึ้นเจความร้อนใส่ได้ เจวัดน้ำมันใส่ได้นะครับแต่ว่าเข็มไม้ว่าขึ้นนะครับผม ขับมาเองเลยนะครับ ขับมาเองเลยขั้นนี้ มาหอดมือขึ้นนี่นะครับ สวยมาก อยากย้อนแสงเนี่ยได้พี่น้อง แดดแห้งคักอยู่กลางแก้งผมเบิ่งคัสซีนะครับ ดูคัสซี คัสซีสวยๆเลยนะครับคัสซีสวยมาก คัสซีงามตลอดเส้นเลยนะครับ คัสซีสวยมาก เป็นกระบะเหล็กทั้งลูกพื้นเหล็ก ยาวห้าเมตรนะครับ นี่เฟืองท้ายเอฟเรียบร้อยนะครับ เฟืองท้ายเอฟพร้อมกระบะบรรพร้อมกระทะบรรทุกนะครับ งามนะครับงามในเรื่องของกระซี่นี่งาม สวยมาก ยางอะไรบ่มีมานะครับยางอะไรไม่มีมา นี่คัสซี่สวยๆเลยว่าท่านในล่างพร้อมนะครับนี่ ขนาดว่าท่านในล่างนะครับ เป็นกระบะเล็กนะครับพื้นเล็กคอกเล็กนะครับ คอกเหล็กแบบอย่างดีเลยนะครับ ครับว่ามันงามคักอยู่นะครับรถ งามแล้วก็พร้อมใส่พร้อมนะครับ นี่มาเบิ่งคัสซี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่คัสซี่อีกฝั่งหนึ่ง นี่คัสซีสวยๆนะครับ โอ้งามคักคัสซี่นะครับงามคักนี่ เบรกลมนะครับ เบรกเสริมหม้อลมแล้วเรียบร้อยนะครับ มื้อนี้ก็ได้นัดลูกค้าอยู่นะครับลูกค้าก็ว่าสิมาเบิ่งอยู่คันนี้ก็ได้ บ่รู้ว่าสิจบบ่จบนะครับ จะเลยถ่ายวิดีโอไว้ก่อน พอได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับมาเบิ่งเครื่องนะครับ มาดูเครื่องกัน เครื่องกับว่าท่านในล่าง ขายแบบว่าท่านล่างนี่แหละ นี่นะครับเครื่องแห้งๆ เครื่องแห้งปานเดือนหาพี่น้องเอ้ยแอร์ก็จนมาหนาว เพราะว่าเปิดย่ามหนาวนะครับ โอ้แห้งคักนะครับ เครื่องดีมาก เจ้าของเก่าเพิ่นแต่งไว้ดีนะครับรถคันนี้ เจ้าของเก่าเพิ่นแต่งบรรทุกไว้ดีแล้วนะครับ เพิ่นใส่รถดีเพิ่นใส่รถ ถนอมครับ เบิ่งสภาพของรถแล้วนะครับ เป็นเครื่อง สี่ เอช เอฟ หนึ่ง นะครับ สี่ เอช เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบแรง ห้างแท้นะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับเครื่องนิ่มๆเลย พอกระดังม้วนม้วนเหยียบมันครับนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับไม่ดันไม่อายนะครับ ถือว่างามเลยนะครับถือว่าสวยพร้อมใช้นะครับ สวยงามมาก แต่ว่ามันงามคักอยู่นะครับรถคันนี้คือว่ามันงามคัก โอ้ลูกค้ามาหอดพอดี ลูกค้ามาหอดพอดีนะครับเดี๋ยว เอาคันพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่เป็นเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ของผมนะครับ ก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะครับสำหรับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงปีสี่สามนะครับ ลูกค้ามาหอดพอดีเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับคลิปนี้พอกันไหมในคลิปหน้า สวัสดีครับ